สวัสดีครับพบกับผมอนุมาชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ที่ยืนยันกับการีน่านะครับ ว่าเปลี่ยนยังไงเข้าตรงไหน คลิปนี้มีคำตอบครับ ไปดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เข้า Google Chrome มานะครับ ในโทรศัพท์มือถือ เชื่อว่าหลายคนต้องมีแอปนี้นะครับ Google Chrome หรือว่าถ้าเป็น ระบบ iOS ก็น่าจะเป็น Safari นะครับ ก็เข้าไป ตรงหน้าค้นหาแบบนี้นะครับ แล้วก็ พิมพ์เข้าไปว่า Garena ตัวนี้ผมพิมพ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าหลายคนอาจเข้า Garena มาเรียบร้อยแล้วก็เข้าเว็บแรกเข้าไป มันจะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ ซึ่ง มันจะเป็นหน้าแพลตฟอร์มเกมนะครับ ก็จะมีพวก Rov Call of Duty Speed Drifter Free Fire อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งเว็บนี้มัน เข้าไม่ได้ครับ มันไม่สามารถเปลี่ยนได้ เพราะผมเข้าไปลองค้นหาดูแล้วมันเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ไม่ได้ เราก็ กลับไป อ่า เว็บที่มันเปลี่ยนได้นะครับ มันจะเป็นเว็บนี้ อ่า Garena Account Center นะครับ ตัวนี้ กดเข้าไป อ่า มันจะลิงก์มาหน้านี้นะครับ สำหรับใครที่ใช้โทรศัพท์นะครับ การเข้าแบบนี้ปุ๊บ ให้คุณกดจุดสามจุดด้านขวาบนนะครับ แล้วก็ ใส่ติ๊กตรงที่ว่าเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับ อย่าลืมนะครับ มันจะดูง่ายขึ้นแล้วก็มันจะใช้ง่ายขึ้นนะครับ อ่า เข้ามาหน้านี้เรียบร้อยปุ๊บสำหรับใครที่มีเบอร์โทรศัพท์ยืนยันไว้เรียบร้อยแล้ว มันจะมีให้เปลี่ยนอยู่ด้านซ้ายมือนะครับตรงข้างล่างรูปของเราเนี่ยนะครับ มันจะมีให้เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ สำหรับใครที่ยังไม่มียังไม่ได้ลงทะเบียนหรือว่าไม่ได้ยืนยันเบอร์โทรศัพท์ ก็สามารถกรอกได้นะครับ ตรงนี้มันจะบอกให้เพิ่มเบอร์โทรศัพท์นะครับ อ่า ผมในที่นี้ผมมาสอนเปลี่ยนนะครับ คลิปนี้ก็กดเปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์อ่า ต่อไปมาถึงหน้านี้ครับ มันบอกว่าเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มือถืออ่าเราต้องการเปลี่ยนนะครับกรุณาใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือของคุณ เราจะส่งโค้ดยืนยันทาง เอส เอ็ม เอส อ่า ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรากดเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือปุ๊บแล้วมันให้ใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือ ตึ๊ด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 อ่าเราใส่เบอร์โทรศัพท์เราไปนะครับอืมแล้วกดนำไปใช้ อ่าเรียบร้อย แล้วตอนนี้เราก็เช็คว่า มาให้คลิกปุ่ม โอ ที พี เพื่อ รับโค้ด โอ ที พี ทาง เอส เอ็ม เอส แล้วก็เช็คว่าเนี่ยเบอร์เราหรือเปล่า ที่เรา ที่ว่ามันมีดอกจันเนี่ยนะครับ มันใช่เบอร์เราไหม ตรงท้ายแบบนี้หรือเปล่า ถ้าใช่ปุ๊บกด โอ ที พี เลยครับ อ่า ต้องรอมัน หกสิบ วินะครับ มันจะส่ง อ่า สี่แปดเจ็ดเจ็ดเก้าศูนย์ สี่แปดเจ็ดเจ็ดเก้าศูนย์ กดตรวจสอบ อ่า เรียบร้อย รหัสปัจจุบันเราก็ใส่รหัสไปนะครับ อืม กด เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์สำเร็จเรียบร้อยเห็นไหมครับ ง่ายๆแค่นี้เอง ในขั้นตอนที่ใส่ รหัสปัจจุบันเมื่อกี้นะครับ ก็คือรหัสในการเข้าหน้าเว็บนี้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ ใครที่งงนะครับ ก็คือแบบนี้ครับ เราออกระบบ ออกระบบมานะ เนี่ยครับ รหัสตัวนี้เลย รหัสช่องข้างล่างเนี่ยครับ ข้างบนจะเป็น username ใช่ไหมรหัส password ก็คือไอเนี่ยครับ เราจะเอาไปใช้ในการเปลี่ยนรหัสเอ้ยเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์อีกรอบหนึ่งนะครับ รหัสตัวนี้ กดเข้ามาปุ๊บเนี่ย แล้วก็กดเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เนี่ย ตรงเนี้ยครับ ด้านซ้ายมือเนี่ย คือตัวนี้ผมเปลี่ยนไม่ได้แล้ว ผมเปลี่ยนไปแล้วครับ มันจะมีช่วงเวลาที่สามารถเปลี่ยนได้อีกนะครับ กี่วันไม่รู้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้ถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ผมได้นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ในการเปลี่ยนรหัส เอ้ยไม่ใช่ โอ้ตาย ในการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์การีน่า เออ เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์การีน่านะครับ ที่ยืนยันไว้เรียบร้อย อ่า โอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ